เห็บ
เห็บ
เห็บเต็มเลย
อ๋อใช่ยังไม่ถ่ายสายยาง
เราจะมาทำการกำจัดพยาธิภายนอก โดยการ ใช้วิธีพ่น พ่น พ่นยาฆ่าแมลงให้โดน ตัวเห็บและตัวหมัดนะครับ เม็ดเห็บนะอุปกรณ์ก็มีเครื่องพ่นยานะครับเครื่องพ่นยา ยานะครับ มาใกล้ๆเลยครับ ยามีสองชนิดนะครับที่ตัวอย่างมีคือเป็นพวกอะไมทาสอันนึงกับไพรีทอย นะครับ อันนี้ก็ไว้วัดว่า มาตรวัดว่าเราจะใช้กี่ซีซีผสมลงไปนะครับก็มีถุงมือ ป้องกันนิดหน่อย ตัวนี้เป็น ยาซึ่งใช้แก้ฤทธิ์ ของอาการที่ สัตว์เนี่ยมันเกิดอาการแพ้ พวกยาฆ่าแมลงพวกนี้นะครับชื่ออะโทปินนะครับฉีดเข้ากล้ามหรือเข้าเส้น พอแล้วครับ ต่อไปนะครับเป็นการ ผสม ยากำจัดพยาธิภายนอกนะครับ กลุ่มยาที่ใช้นะครับ มีให้เลือกคืออะไมทาสนะครับขวดนี้ยกยกขวดหน่อยอ่านี่ขวดนี้นะครับ นะเป็น อะไมทาสยี่ห้อนี้นะครับอ่ะ ยกขวดนี้ยกขวดนี้ขึ้นนะฮะยกขวดนี้ขึ้นนะ อ่าอันนี้ก็ เป็นกลุ่มไซเปอร์เมทรินนะครับวางนะครับ อ่าเราก็ ใช้ผสม ยากำจัดพยาธินะครับผสมกับน้ำ นะครับถัง พ่นยา ขนาดสิบหกลิตรนะครับอ่ะ นั้นก็ใช้ยา สามสิบสองซีซีนะครับดูดเลยสามสิบสองซีซี อ่ะเปิด เปิดปุ๊บดูดมาดูดมาก่อนดูดมาก่อนดูดมาสักให้เต็มหลอดกันได้ไหม เอ็นขวดลงมานิดนึง ดูดได้ไหม ดูดมาสักยี่สิบก่อนแล้วกัน เอ็นขวดไปเรื่อยๆเอ็นขวดยาไปเรื่อยไม่หก ได้ยี่สิบไหม พอพอพอฮะ ปิดฝาก่อน ก่อน เติมนะครับเอาน้ำยาใส่ไปนะครับ เอายา ใส่ไปสามสิบสองซีซีครับเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกสิบหกลิตร อ่าน้ำเทสิบหกลิตร ปิดฝาดีเดี๋ยวหกครับปิดฝาดี เทไปเลยเทไปเลย เทนะครับเติมน้ำ ช้าๆเติมจนเต็มครับ ครับเติมน้ำไปจนหมดนะครับ ก็ถังหนึ่งก็สิบหกลิตรพอดี ไปนะครับ ลองที่มันออกมาอ่าโอเคจัดการใช้ได้ เดี๋ยวไปที่ตัววัวเลยนะครับ เออ ไปกล้ามขาหลังอะง่ามขาหลัง ตัวตัวข้างบน คอ ระวังเข้าหน้านะ พวกเราก็แหละ เอ้ามันดื้อตัวเนี้ย เฮ้ยระวังโดนเองอะระวังโดน เองก็มาอยู่เหนือลมดิ เออ เต็มแล้ว ให้มันเอียงข้างนี้ ไปอยู่นอกเดี๋ยวไปอยู่นอกเดี๋ยวแล้วก็แล้วก็ฉีด คนตูด อ้าวไม่ใช่ หลังจากพ่นยาฆ่าเห็บแล้วสบายตัว อยู่กันสบายเลย